สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราก็อยู่หน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงอีกแล้ว นะครับแพทประจำสัปดาห์เมื่อวันที่ 25 นะครับผมเราก็ไม่ได้อัด นะฮะวันที่ 25 ก็มี จัดหนักคุมพิเศษส่งท้ายเดือนโอเคดูหน่อย ก็คุมเดือนเก่าๆใช่ไหม ไหนอะ ไหนดิมันมีไอเทมกิ่งลดราคา ยันถ่ายลดราคาเปลี่ยนชื่อลดราคายันโยลดราคา แล้วก็วิญญาณล่างลดราคา นะครับก็ อันนี้คือคลุมเดือนเก่าๆใช่ไหม เอามาขายใหม่เฮ้ยอันนี้สวยนะ นี่สวยสวยสวย เก่าๆอันนี้เอ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ไม่ work ไม่ work ไม่ work เก่าเบอร์ไหนวะ <coughs> ก็มีประมาณนี้ เตรียมมาขาย special โยกังวันที่ 28 วันเดียวว่ะ คูณ 3 วันเดียวครับ แล้ว กิจกรรมศุกร์เสาร์อาทิตย์ล่ะมันตรงกับวันอาทิตย์พอดีซ้อนหรือเปล่า น่าจะซ้อนนะ ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับที่เพิ่มเติม กิจกรรมเสริมประสิทธิภาพ ยาเสริมความดีอันนี้ของเก่าครับเหมือนเดิมวันที่ 11 ถึง 1 กุมภาพันธ์ ดราก้อนเยีย ไอเทมพิเศษนะฮะปีมังกรที่เท่าพยากรณ์ ก็ไอเทมเหมือน patch ที่แล้วทุกอย่าง พิชิตคำรามคลั่งก็ถึง 1 กุมภา สะสมโชคปีใหม่นะครับ 1 กุมภาเหมือนกัน print screen นะฮะที่โซยุน นะครับ จำหน่ายเทมมิงมิงจนถึง 1 กุมภานะครับบัฟบาร์ตี้เนี่ยบัฟปาร์ตี้ เดี๋ยวเราเข้าดูกันสักหน่อยบัฟปาร์ตี้เนี่ย นะครับ ก็รอบนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 เฮ้ยศุกร์ 26 เสาร์ 27 แล้วอาทิตย์ 28 แล้วทำไมอาทิตย์มันเป็น 27 วะ เนี่ยจริงๆมันต้องคูณซ้อนพยายามหลีกบัฟซ้อนเหรอทีมงาน แก้ตัวเลขผิด อะไร มันคืออะไรฮะ ก็ตามนั้นแหละ ต่อมาก็เป็นคลุมประจำเดือนนะตุ๊กตาชอนซัม นะครับ สักการะเทพเจ้าวังกรก็ที่ประมุขวันบันนะครับ ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่สักการะวังกรเนี่ยที่ โซยุนนะครับผม quest เส้นไก่ นะสุ่มมังกรผมก็ไม่ได้ทำหรอกกิจกรรมนี้ นะกิจกรรมมุ่งสู่มังกรอันนี้ที่ประมุขครับรับฟรีสีฟ้า เพิ่มบอสกิ่งท้อนะคุมเฮงเจียวานอน กับไอเทมอัพเวล 100% นะเกลือนะผมตีให้ดูแล้วกิ่งเดียว รู้เรื่อง กิ่งเดียวรู้เรื่องไม่มีต่อ นะและผมจะไม่ต่อด้วย นะครับ แล้วก็ที่สิ้นสุดไปก็คือกิจกรรมเช็คชื่อ วอลคูณ2แล้วก็ Random Box Sale นะ ก็ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากเลยกิจกรรม ไม่เชิงว่ามีกิจกรรมด้วยซ้ำนะ มันมีขายของไง อันนี้มันก็เป็นประจำเดือนอยู่แล้วทุกวันที่ 28 นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผมบ๊ายบายฮะ